อุยเดซานะเก้เก้เก้กูกาดีตาวิมีวะเก้อองมีอองมีมามามาครับทุกคนหิวข้าวกันหรือยังครับ มากินข้าวกันครับ วันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะครับ <laughs> มีแค่นี้เองนะครับ ยาอือที่น้ำพริกปลาร้ากับผักแซ่บๆเลยครับ ปลาสร้อยทอดกรอบๆเลยครับ แกงฮังเลไข่สูตรชาวมอญร้อนๆเลย น้ำซุปกระเจี๊ยบเขียวไว้ซดให้ชุ่มคอเลยครับ ก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตักน้ำพริกปลาร้าราดใส่ข้าวสวยร้อนๆก่อนเลยครับทุกคนโอ้โหยาอือที่หลองอองตาสานากูกะดีเก้เก้ แค่ได้กลิ่นนี้ผมก็หิวข้าวแล้วนะครับ วันนี้ข้าวยังไม่ตกถึงท้องผมสักเม็ดเลยนะครับทุกคน ราดน้ำพริกปลาร้าฉ่ำๆเลยครับ เรื่องกลิ่นค่อยว่ากันนะครับ ความอร่อยต้องมาก่อนครับ สไตล์กินเซ่บกับสองนะ เอาแบบฉ่ำๆเลยนะ เนเมอร์เดซานะโอ้โห สุดยอดเลยทุกคน หอมมากครับ กินคู่กับมะม่วงอ่อนอร่อยมากนะครับ ผักก็มีไม่เยอะนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ นี่เป็น กระเจี๊ยบเขียวสดๆนะทุกคน ยอดแมงลักนะครับ นี่เวลาผมไปกินแกง กับข้าวแกงใต้นะ เขาจะมียอดแมงลักให้ใช่ไหม ผมชอบมากเลย ผมก็เลยเอามากินด้วยนะทุกคน คือมันเข้ากันมากๆนะ น้ำพริกกับไอ้เนี่ยแมงลักเนี่ย ผมว่าแล้วทำไมครับ เวลาไปกินข้าวแกงใต้ที่ไรนะ โอ้โห ผักพวกนี้เยอะมากเลย ผมชอบมาก แล้วมันหอมมากครับ ชะอมยอดอ่อนๆเลยครับ ดูดิ ก็ เอาไปลวกก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากกินสดๆนะ ปลาสร้อยทอดกรอบๆเลยครับ ซิกเนเจอร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮังเลไข่ครับ ฮังเลไข่สูตรชาวมอญนะ ก็จะเอาไข่ต้มนะครับ ไปทอดนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในน้ำแกงนะทุกคน น้ำแกงที่เราแบบผัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะ โอ้โห น่ากินมากครับทุกคนดิ ต้องกินคู่กับยอดแมงลักครับ ผาอุยนะ